สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังอุ้มบุญ แล้วก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ท่านได้ไปโรงเรียน อยู่กับบ้าน กินหญ้าอยู่บ้านค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปกินบ้านน้องดาว เพราะว่าบ่ทันได้ไปโรงเรียน พูดไปใส่น้อฮะพูดคือบ่พาอีหลาไปอาบน้ำน้อมนต์โลกๆอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ สาวงาม น้ำบ่ทันได้อาบ สาวคนงาม กินอย่างเดียว มีหน้าที่กินกินอย่างเดียวค่ะบ่อิ่มก็ฮ้องขอกิน เมื่อเช้าพ่ออูดเพิ่นผูกถึงผักแม่ข่ายมะเขือเทศบ่ทันได้เป็นหน่วยเลยค่ะ อุ้มบุญเก็บกินแล้วลกไปแล้วสองต้น <laughs> เมื่อเช้าก็กอกน้ำก็ชำรุดพ่ออูดก็สมแล้วค่ะพุ่นหักค่ะ ลูกสาวดึงหัก โอ้ยเอิ้งพ่ออูดเปิดน้ำลงไว้ท่วมผักแม่ไข่สิเน่าคือจั่งใดบูนี่ นี่ค่ะผักน้ำท่วม แต่ก็ยุบลงไปแล้วแช่อยู่ดนเติบจังเห็นค่ะแฉะหมดเลยค่ะนี่วางนี่กำลังน้ำกำลังยุบลงไป ลูกสาวเฮ็ดกอกค่ะกอกหักจากกอกยาวๆเหลืออยู่สั้นแล้วนี่ต่ออยู่บ่เซาดึงสายยางผักก็สิเน่าน้ำคือจั่งใดน้อสาระแหน่กำลังงามๆกินก้อยกุ้งเนาะพี่น้องนี่สาระแหน่กำลังงามๆเลยค่ะก็บ่ได้ปลูกหลายค่ะ ปลูกพอได้กินเล็กๆน้อยๆนี่ผักชีลาวคั่วปลา กินน้ำบ่ ท่านได้กินน้ำค่ะเดี๋ยวใส่น้ำให้กินกัน อยากน้ำ เฮ็ดกอกหักพออุดเลยบ่ได้ เอาให้กิน พ่ออูดไปตัดไม้ค่ะพ่ออูดไปตัดไม้ เอา กิน อย่าเล่นอย่าเล่น นานกินแล้วก็ล้างมืออยู่นั่นเนาะ ฮะล้างไปล้างมาก็สิขวมกะละมังซั่นตัวเพิ่น เดี๋ยวจักหน่อยใส่พ่ออุดอาบน้ำให้ แน่ นาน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  เล่นแล้ว โอ้บน มาเลย โอ้ กินแล้วก็เล่น ล้างมือติ ค่ะมาเบิ่งลูกสาวหน่อยค่ะ สาวมีตัง ตัง นี่สาวมีตัง กินนี่หยังน้อกินใหม่ติ ฮะ กินหยังกินไม่ น้ำบ่ได้อาบค่ะตั้งแต่ฉีดวัคซีนมามื้อนี้แม่ไข่สิอาบน้ำให้ อาบน้ำบ่ เดี๋ยวแม่ไข่สิเตรียมตัวไป อาบน้ำให้มีตังก่อนค่ะ ไปไป อาบน้ำเร็ว สิขึ้นมายัง <laughs> อาบน้ำให้ ยินดียินดี ยินดียินดี ตัง มาพี่ มาเลย น้ำอุ่น นั่งลง นั่งลงดีๆ หนาวบ่ โอ้ยน้ำเย็นแล้ว มามามาอาบให้ข้าวเดียว มามา พี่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 อาบน้ำให้กัน อาบก่อน นั่งลงลงมาพี่ แตกแล้ววะครู เอามา ไอ้ พี่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย ยืนดีๆยืนดีๆจะได้บ่คัน อย่าดิ้น เช็ดตัวให้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เข้าไป อาบน้ำให้แล้วค่ะ เดี๋ยวสิรอให้แห้งก่อน จังสิเอาเข้าห่ม ให้เล่นไปก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ขอบคุณโครงการโคจานาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคน ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ